สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 12 นะครับฮันแน่วันนี้ก็วันหยุดนะฮะกับใครหลายๆคนนะฮะแล้วก็เป็นวันทำงานกับใครอีกหลายคนเหมือนกันนะครับ มันก็มี2อย่างนะมันคงไม่มีวันที่แบบ หยุด สัก 90% ก็ไม่มีนะมันคงจะลำบากเหมือนกันนะฮะ ช่วงโควิดมีคนทำงานเลยนะฮะเพราะว่าบางห้างเปิด หรือบางร้านก็เปิดนะครับ โอ้ในช่วงโควิดนี่ว่าไปนะ เพื่อนๆเคยออกมา เดินกลางคืนไหมก่อนที่เวลาก็จะห้ามออกมานะฮะ ก็มันเงียบกริบเลยนะ ยังจำอารมณ์ได้เลย หรือออกมาดูเปิดหน้าต่างดูนะฮะบางทีโอ้โหถนนมันเงียบจริงๆนะฮะ ดูบางเวงบางคนชอบเพราะว่ารู้สึกมันไม่พลุกพล่านนะฮะ แต่พ่อค้าไม่ขายไม่เอาแน่นะฮะโอเคครับวันนี้มีเรื่องงามยามดีทุกอย่างทุกเรื่องนะครับ เพื่อนๆอยากจะตัดผม ตัดเล็บทำสีผมใหม่เปลี่ยนทรงผมใหม่นะครับ หรือว่า ทำอะไรที่สำคัญนะครับ <coughs> ตัวครับ มันมีดวงนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การทำอะไรที่อยากทำเกี่ยวกับร่างกายเป็นพิเศษบางคนตั้งใจจะ ดูแลร่างกายนะครับตรวจสุขภาพ ลดน้ำหนัก ตั้งใจจะ ดูแลร่างกายภายนอกภายในนะครับก็ได้เพราะว่าบางทีมันต้องใช้ฤกษ์หน่อย มันจะได้ ถือว่ามันขลังหน่อยนะฮะบางทีเราต้องการอะไรพิเศษพิเศษนะฮะ มันก็บอกจะ ใช้ฤกษ์ใช้อะไรวุ่นวายทำไมนะครับเราตามสะดวกนะฮะบางคนเขา สะดวกในการใช้ฤกษ์ก็ใช้ไปนะฮะโอเคครับเรียกว่าวันนี้เหมาะกับการทำสวยทำหล่อ เข้าร้านเสริมสวยเข้าร้านสปา ทำศัลยกรรมนัดคุณหมอพอดีนะครับโอเคก็ได้วันเวลาดีๆฤกษ์ดีๆหน้าตาจะสวยหล่อดีเป็นพิเศษนะครับ ต่อมานะฮะ ฤกษ์ที่2ฤกษ์เกี่ยวกับการไหว้พระขอพรอธิษฐานจิตขอความเมตตาขอความช่วยเหลือ หรือแม้แต่ทำบุญสร้างกุศลบางครั้ง อยากจะ ทำอะไรนะฮะฝึกจิตภาวนา กรรมฐานสมาธิครับอะไรก็ตามที่เราอยากทำเป็นพิเศษครับที่เกี่ยวกับ การบุญการกุศลและวานให้อีกฝั่งหนึ่งเชื่อเรานะฮะ ช่วยเรานะฮะ ให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับหรือว่าให้ผู้ใหญ่เมตตานะครับในช่วงนี้ มันก็จะมีเหตุให้ ช่วยได้ง่ายขึ้นเมตตามากขึ้นหรือมีกิจกรรมให้ทำอะไรร่วมกันระหว่างตัวเรากับ ผู้ที่เราต้องการให้ช่วยเขาก็จะเมตตาเอ็นดูดูแลนะฮะเป็นพิเศษ โอเค วันให้ช่วยวันให้แก้ หรือจะคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญ ก็ได้นะครับ บางคนมีเรื่องไม่สบายใจอยากจะ ไหว้พระสวดมนต์ขอพรอธิษฐานจิตก็ทำได้ดีนะครับ ต่อมาครับฤกษ์ต่อมาคือฤกษ์เกี่ยวข้องกับงานบ้านรถความรัก ออกรถใหม่นะครับ หรือว่าขึ้นบ้านใหม่นะฮะ แต่งฮวงจุ้ยใหม่นะครับ งานก็เคลียร์งานแก้งาน หรือแม้แต่คุยงานสั่งงาน ซึ่งวันนี้ถ้าบางคนก็ยังหยุดนะฮะ ก็โอเคไม่เป็นไรชิวๆสบายๆไปนะครับ บ้าน ดูบ้านทำบ้านเคลียร์บ้านจัดบ้าน Big Cleaning Day นะครับเคลียร์บ้านนะฮะก็ได้ แล้วก็เหมาะกับการรถนะครับบางคนออกรถใหม่ คิดไม่ออกล้างรถดีกว่านะฮะแล้วก็ความรักนะฮะ นัดหมาย พาแฟนไปเที่ยว ไปกับครอบครัว ง้อขอคืนดี คุยเรื่องสำคัญกับคู่หรือว่า คนที่เราผูกพันนะครับจะดีเป็นพิเศษ โอเคนะ ต่อมาครับเรื่องของ แต่ว่าไปนะครับ ช่วงนี้นะครับใครที่เรื่องของเรื่องงานยามดีนะครับ ท่านที่ตั้งใจทำอะไรอื่นๆบางคนอยากเป็นกระเป๋าสตางค์นะฮะ จริงๆวันนี้เขาเรียกว่าสารพัดฤกษ์นะครับ คือทำฤกษ์สำคัญสำคัญหรือ ฤกษ์ทั่วไปได้หมดนะครับบางคนอยากเป็นกระเป๋าสตางค์ จาก ฝากเงินในบัญชีนะฮะมันมีเรื่องนะบางคนก็เขาใช้ แล้วก็ถอนเงินในบัญชีนะฮะ พวกฤกษ์ถอนฤกษ์ฝากก็มีนะฮะหรือฤกษ์ อะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่องของเงินทองใช้วันนี้ได้ครับเปลี่ยนสมุดบัญชีหรือว่า เหมือนกับว่าเปิดบัญชีใหม่นะครับก็ใช้ได้นะฮะ บางคนก็ดูฤกษ์นะ แล้วก็ บางคนตอนหลังก็มีเรื่องการดูเลขที่บัญชีนะครับ ว่าบัญชีนี้ เหมาะกับการรับหรือใช้ มันมีนะฮะ ขอให้ดูแบบนี้ด้วยนะสมัยก่อนเวลาที่ผมเคยดูดวง ฤกษ์บัญชีตัวเลขแบบนี้นะฮะหรือวันแบบนี้ฤกษ์ดีๆเนี่ย จริงๆถ้าได้ฤกษ์ดีแต่มันก็อยู่ที่คนใช้เงินด้วยนะไม่ใช่ว่าโอ้โห มันคนใช้กระจายมันก็เก็บยากแต่โอเคถ้าเอาแบบ ปกติคนทั่วไปนะฮะ เลิกดีๆมันก็จะ คุยง่ายเงินเข้านะฮะ มันเหมือนกับเลิกทรัพย์หรือว่าเลิกเก็บทรัพย์นะฮะบัญชีนี้จะไม่ค่อยถอนนะครับ ฝากอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็มีนะฮะหรือว่า นานๆถอนทีนะครับมันมีเคล็ดเยอะเลยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบัญชีตัวเลขหรือว่าสมุดหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะ โอเคนะครับต่อมาเรื่องของ โอ้ลืมบอกหนึ่งอย่างนะฮะ เลขและสีมงคลครับ มีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือ เลข0นะครับเริ่มที่0นะฮะเลขต่อมาคือเลข5 0 5 6 7นะฮะ แล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข1สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือ สีขาวสีต่อมาคือสีน้ำเงิน สีต่อมาคือสีชมพู สีสุดท้ายนะฮะคือสีส้ม ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะฮะเขามักไม่ค่อยใช้นะฮะคือสีแดงนะครับ แล้วก็ซ้ายขวาวันนี้เลือกขวาบนนะฮะ ขวาบนนะครับ ตำแหน่ง ติดสแตมป์ไปรษณีย์พอดีนะครับโอเคนะฮะ เพื่อนๆนะครับ <laughs> วันนี้เราก็ยัง คุยเรื่องดาวราหูอยู่นะฮะเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องราหูนะ วันก่อนไปอ่านคอมเมนต์นะฮะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะไปอ่านคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าราหูก็ย้าย วันที่5นะครับวันที่5เดือนพฤษภานะฮะปีนี้ถึงวันที่22พฤศจิกา ปี69ปีหน้านะครับ ก็ลงคลิปมานะครับตั้งแต่ก่อนวันที่5แล้วนะฮะ แล้วก็รู้สึกวันที่7หรือ8นะอ่านคอมเมนต์เจอนะ ว่ามันมีดวงโยกย้ายงานในราศีนะฮะย้ายงานหรือว่าย้ายบ้านเลยนะฮะ ก็มีคนเขียนว่า ไม่เห็นย้ายเลยนะฮะยังไม่ย้ายเลยนะครับเขียนมาเมื่อวันที่8นะ ยังไม่ย้ายเลยครับไหนนะย้ายบ้านไหนนะย้ายงานเปลี่ยนงานยังไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนะฮะแล้ว อันนะครับ ดวงชะตาราหูย้ายคือ5พฤษภาบวกปีครึ่งนะฮะแม่ผ่านไป2วันใจร้อนมากนะฮะ ยังไม่ย้ายเลยยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเลยนะฮะ มันมีสเต็ปมีเวลาของมันนะ ดวงบางคนพอราหูย้าย ในเดือนที่ราหูย้าย มีการเปลี่ยนแปลงเลยก็มีนะเดือนที่ราหูย้ายคือเดือนพฤษภา บางคนมีการเปลี่ยนแปลงของเดือนพฤษภาเลยนะ บางคนถัดไป3เดือนนะฮะคือดวงชะตาเราอาจจะมาช้าหน่อย ดาวต่างๆมันอาจจะทำมุมกับราหูช้ากว่าปกติ อาจจะผ่านไปครึ่งปีนะฮะค่อยเปลี่ยนแปลงโยกย้ายกันไป บางคนเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่าเปลี่ยนแฟน สิ้นปีหรือต้นปีหน้าก็มีนะฮะ เรียกว่ามันจะกินเวลาปีครึ่งในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจเวลานิดนึงฮะ ดังนั้นปีครึ่งเราก็อย่าเพิ่งแบบ3วัน มาทวงแล้วนะฮะยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับก็ใช้เวลาหน่อยต้องเป็นวัยรุ่นแน่ใจร้อนนะครับ นะโอเคครับ มันมี2ราศีครับเพื่อนๆครับ ต้อนรับนะครับเรียกว่าต้องรับมือนะฮะ ราหูย้ายนะครับมันจะชื่อว่าดวงพลิกผัน แรงที่สุดนะฮะ มันจะพลิกแบบโอ้โหพลิกหน้าพลิกหลังแล้วก็ค่อนข้างวุ่นวายเยอะนะครับแต่มันก็แค่วุ่นวายนะไม่ใช่ว่า เขาวุ่นวายไม่ใช่ทางตัน ไม่ใช่ จุดจบนะครับและไม่ใช่ชีวิตดิ่งเหวนะฮะความวุ่นวายหรือพลิกผัน มันหมายถึงอาจจะเป็นการเริ่มต้น สิ่งใหม่หรือว่าจบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือนพฤษภา หลายๆราศีนะฮะที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเพื่อนๆหลายๆคนหรือตัวเราหรือคนใกล้ตัวนะฮะ บางทีมันเป็นการจบบางสิ่งเพื่อ ไปสู่อีกบางสิ่งรู้ไหมฮะ จบจากงานนี้เพื่อที่จะ ไปอยู่งานหรือว่าบริษัทใหม่ จบจาก คนนี้เพื่อที่จะไปอยู่ในสถานะโสดหรือไปเจอคนที่ ใหม่ๆนะฮะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบางที คนจะมองว่าราหูย้ายเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ใช่นะ จังหวะดาวบางทีมันเป็นการ spark นะครับในมุมที่ดีก็มีแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก่อนนะครับ เหมือนกับสมมติว่า ทะเลนะฮะโอ้โหมัน สกปรกเลอะเทอะมากนะฮะ อันนี้บางที่บางแห่ง จะอยู่แบบคลื่นมานะแต่ไม่ใช่แบบสึนามินะฮะหรือว่ามรสุมมานะฮะ มันชะล้างเกลี้ยงนะฮะโอ้โหแบบหนักหน่วงฝนตกอย่างหนักนะครับ พอตอนเช้านะโอ้โหสว่างโล่ง พื้นสะอาดทุกอย่างนะฮะนี่ครับบางทีมันกำลังมาชำระความ มาทำให้เราต้องเลือก มาทำให้เราต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ มาทำให้เรา สละบางอย่างที่ยึดติด เพื่อ ไปสู่สิ่งใหม่นะครับ มันจะดีไม่ดีอีกเรื่องนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันเป็น รอยต่อหรือทางแยกครับของชีวิตในช่วงที่ดาวใหญ่ๆย้ายนะครับ จากนั้นก็ลองไปดูว่า2ราศีนี้บ้างนะฮะแต่ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับราหูหลายเรื่องนะ ก็เดี๋ยวเอาจะมารวมหมวดหมู่ราหูก็ดีนะครับ โอเคครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามานะครับทั้ง member นะครับหรือคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ตามสะดวกครับ โชคดีครับดูดวงสองราศีครับ ชาวราศีเมษครับพฤษภราศีเมถุนครับเรื่องราศีเมษครับวันนี้กิจกรรมราศีเมษครับวันนี้พระจันทร์โคจรเล็งราศีเมษฮะเรียกว่าจันทร์ให้คุณหรือว่าเสริมดวงของเรานะครับกิจกรรมต่างๆหรือว่าภารกิจต่างๆวันนี้มีความสำเร็จครับ ระวังเรื่องนิดนึงฮะเผื่อเวลานิดนึงวันนี้ดูโปรแกรมมันจะแน่นๆเหมือนกันนะ เหมือนจะไม่แน่นแต่แน่นเหมือนกันนะครับ บางคนแบบวันหยุดนะฮะแต่โอ้โหไม่เคยหยุดเลยนะครับบางคนไม่เคยหยุดนานแล้วนะคนราศีเมษนี่เป็นมนุษย์ขยัน เป็นมนุษย์ที่ทำอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับ ถึงแม้นะครับ บางทีเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน ก็หาอะไรทำได้ทั้งวันนะฮะเรียกว่าเป็นธาตุไฟเป็นแม่ธาตุไฟฉะนั้นวันนี้ก็จะมีเรื่องยุ่งหลายเรื่อง แต่ไม่ใช่แบบเรื่องยุ่งแล้วเครียดนะครับมันเป็นภารกิจที่เดี๋ยวต้องทำต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องแก้ หลายๆอย่างครับเยอะที่ต้องทำแต่สำคัญคือจัดเวลาดีๆอะไรควรทำก่อนหลังนะครับจะช่วยได้เยอะนะฮะ แล้วก็ดาวเกี่ยวกับเรื่องของ เงิน นะพอพูดถึงเงินนี่บางทีตาลุกโพลงเลยนะ รอคำว่ามีโชคไหมนะฮะจริงๆบางอย่างนะครับในช่วงนี้ มันเป็นเรื่องของการช็อปได้ซื้อของถูกใจซื้อของจำเป็นนะครับ ช่วงนี้ระวังการเดินทางนิดนึงผมรู้บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องเจอฟ้าฝนนะครับ นี่รถติดหรือว่าระวังเผื่อเวลานะครับไปไหนมาไหนนะครับพยายามตรงเวลานะครับชาวราศีเมษสำคัญคือตรงเวลา วันนี้นะครับเรื่องของการเงิน มีเรื่องของบ้านครอบครัวที่ต้องใช้แล้วก็ซื้อของส่วนตัวซื้อของเข้าบ้านนะครับหลักๆอีกอย่างนึงคือเรื่องการเดินทาง บางทีมีนัดนะครับ ไปไหนมาไหนช่วงนี้ระวังนะบางที รถติดหรือไปแล้ว ไม่สะดวกนะครับหรือไปแล้วอารมณ์เสียหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆนะครับต่อมา เรื่องของความรักบ้างนะฮะ คนโสดครับช่วงนี้ <laughs> เสน่ห์มันแรงอยู่ ก็ชอบก็คุยนะฮะมันก็จะได้คุยยาวๆได้แต่ว่าคนที่มีคู่แฟนแล้วครับดาวความรักวันนี้เด่นนะฮะดาวมันสวย โคจรดี มีอะไรก็คุยใกล้ชิดสนิทหรือมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมนะฮะหรือจะไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นพิเศษ ดาวมันเด่นนะครับในเรื่องการทำกิจกรรมหลากหลายอย่างเป็นพิเศษนะครับ มุมดาววาจาเด่นด้วยครับ สมมติว่าเราวาจานะ สมมติว่าเรา ระวังการรับปากผมเรียกว่าการรับปากบางทีเรานัดใครแล้วเขาไม่มาหรือใครรับปากอะไรเราไว้แล้วเขาก็ไม่ทำตามช่วงนี้เพื่อนๆจะเจอคนผิดนัดหรือว่า พูดไม่เป็นคำพูดนะครับตั้งใจ ตกลงหรือ ยืนยันแล้วอยู่ๆก็ไม่ทำตามนะครับระวังนิดนึงครับสุขภาพร่างกายร้อนในปวดหัวเจ็บคอเป็นหวัดให้ไวซอครับจุกเสียดในท้องลมกดแก๊สเยอะฉะนั้นช่วงนี้ระวังร่างกายไม่ค่อยสบายตัวนะครับ มุมดาวระยะนี้ครับสิ่งที่ต้องเตือนนะครับมันมี ดวงเกี่ยวข้องกับคนนะครับให้ระวังเรื่องคน ทำให้เราอารมณ์เสียหรือระวังเรื่องคนผิดนัดหรือระวังเรื่องคนคดโกงหรือให้ใครกู้ยืมนะฮะแปลว่าวันนี้ เพื่อนๆจะต้องไว้ใจใครหรือว่าจะต้องทำอะไรกับใครต้อง ระวังการไว้ใจจะทำให้เราเจ็บนะฮะลองไม่ฉาชีพกันเลยนะครับ สุขภาพร่างกายลืมตัวอย่างระวังเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อยท่านยังไว้สวระวังโรคประจำตัวต่อมาอย่างครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้ จะมีความสุขเป็นพิเศษมีเรื่องอะไรที่เราสบายใจมีเรื่องอะไรเราบันเทิงใจนะครับ ต่อมามุมดาว ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าวันนี้เน้นสีสดใสใบหน้าสดใสไว้นะฮะช่วงนี้เน้นความสดใสเป็นพิเศษ กิจกรรมหลากหลายอย่างวันนี้วันดีเคลียร์แก้จัดการสำเร็จมีเรื่องไม่สบายใจจบได้สวยงามระวังการหมุนเงินใช้เงินแล้วก็มุมดาวความรักเด่นมีดวงเกี่ยวข้องเรื่องการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จจังหวะดาวหลายอย่างถือว่าน่าพอใจนะครับต่อมาครับชาวราศีพฤษภ กิจกรรมคนราศีพฤษภครับระยะนี้มี ดวงของปัญหาจุกจิกเข้ามานะฮะ บางทีครับเขาว่าฉุกเฉินแล้วกันนะฮะ มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางฉุกเฉินเดินทางฉับพลัน แก้ปัญหาฉับพลันมีเรื่องด่วนฉับพลันนะครับ วันนี้มีอะไรที่ฉับพลันเกิดขึ้น แต่ไม่ได้เสียหายผมเลยดูว่า ระยะนี้ครับถ้าเพื่อนๆตั้งใจ จะไปไหนทำอะไรสิ่งใดหรือว่ามีภารกิจสิ่งใดก็ตามที่ต้องทำเป็นพิเศษ ก็สามารถบีบจับขยับขยายทำได้เพียงแต่ว่าเผื่อเวลานิดนึง บางทีมีอะไรแบบด่วนฉับพลันแทรกเข้ามา เบรกนัดหมายที่ดึงไปอีกที่ดึงอะไรฮะหรือตั้งใจจะไปนี่ที่นึงแต่ไม่ไปละนะฮะเปลี่ยนใจดีกว่าเนี่ยวันนี้มีอะไรที่มีความลังเลนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นก็เตรียมอารมณ์เตรียมความพร้อมนิดนึงว่าถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เรากำหนดไว้ก็อย่าไปเครียดนะครับ ว่ากันณชั่วโมงนั้นณนาทีนั้นต้องทำอะไรก็ทำตามนั้นนะครับ ต่อมาเรื่องของเงินทองบ้าน รถ คนในบ้านนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่าย จุกจิกเยอะเลยนะฮะก็ save นิดนึง อะไรที่มันจำเป็นต้องซื้อก็เบรกๆเบาๆเนาะ ต่อมาครับ มุมดาวระยะนี้ครับ มันมีดวงแก้ปัญหา เผื่อว่าใครที่แบบมีปัญหาเรื่องอะไรต้องเคลียร์ต้องแก้ จะสามารถรีบเคลียร์รีบแก้หรือว่าพอจะ แก้ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องเวลาหรือปัญหาเฉพาะหน้า สามารถเคลียร์แก้จัดการได้นะครับโอเคฮะต่อมา มุมดาวถ้าใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลหรือไม่สบายใจ มันมีดาวตัวช่วย ก็สามารถแก้เคลียร์จัดการได้ทุกๆเรื่องเป็นพิเศษนะครับ ความรักคนโสดช่วงนี้ดวงดีคุยกับใครคนชอบคนที่มีคู่แฟนแล้วโอ้โหวันนี้ความรักเด่นนะฮะพึ่งพาอาศัยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันได้ ช่วยเหลือบางอย่างได้นะครับแต่ต้องระวังแฟนชอบกวนประสาทหรือพูดไม่เข้าหู ก็ระวังการสนทนาพาทะเลาะนะฮะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับระยะนี้ระวัง เรียกว่าท้องบุกท้องเสียผมห่วงเรื่องอาหารการกินทำให้ป่วยนะฮะ อาหารไม่ย่อยกรดไหลย้อนเนี่ยมันเป็นได้ทั้งหมดเลย ต่อมามุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับ ช่วงนี้ระวังปวดหัวความดันไมเกรนนะครับไม่ค่อยสบายตัว นี่ว่าไปนะช่วงนี้ใครที่ไปอยู่ในวัยสว อย่างนี้ต้องระวังคือเจ็บเนื้อเจ็บตัวและโรคประจำตัวนะครับ ต่อมาเรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำให้เรามีความสุข อยู่ใกล้ชิดแล้วเรารู้สึกสบายใจอย่างน้อยหรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์บางอย่างนะฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงบางที ทำให้เราเซอร์ไพรส์ทำให้เราประหลาดใจบางอย่าง โอเคนะครับต่อมา เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสใบหน้าเข้มๆแต่งหน้าแนวจัดจ้านได้ แล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้งานเด่น เคลียร์ปัญหาได้ แล้วก็ทำอะไรหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ระวังเรื่องการเดินทางดาวพระจันทร์โคจรเป็นอริพระจันทร์คือการเดินทางของคนราศีพฤษภนะ ช่วงนี้จะมีอุปสรรคเพราะดาวพระจันทร์โคจรเป็นอริ ระวังเผื่อเวลานะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนแผนบางอย่างโอเคครับต่อมาชาวราศี เมถุนกิจกรรมคนราศีเมถุนวันนี้วันดีฮะ เผื่อต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องจัดการ หรือมีอะไรต้องจัดหรือว่าต้องรีบเร่งนะฮะโอเคช่วงนี้ผมดูว่า จังหวะดำเด่น ดาววาจาดี ดาวแก้ปัญหาได้ หรือมีเรื่องอะไรทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจ หรือมีเรื่องวิตกจะเคลียร์แก้จัดการได้ด้วยดีนะครับ ดาวไม่เสียหายเพียงแต่ว่ามีอะไรต้อง รีบเร่งนะครับพยายามทำอะไรให้ กระชับฉับไวนะฮะแล้วก็ มุมดาวผมนึกถึงอย่างครับถ้าช่วงนี้เพื่อนๆ จำเป็นที่จะต้องไหว้วานให้ใครช่วยเหลือก็พูดนะฮะอย่าเงียบนะครับ เพราะช่วงนี้ปัญหาด่วนฉับพลันมาหรือต้องมีกิจกรรมทำอะไรหลากหลายอย่างในวันเดียว ถ้าไม่ทันเดี๋ยวมันจะยุ่ง หรือเผื่อเวลาในการเดินทางนะครับฉะนั้นโดยรวมคนราศีเมถุน ก็เป็นหนึ่งในราศีที่กิจกรรมเยอะแล้วก็ ต้องจัดลำดับดีๆอะไรควรทำก่อนหลังข้อดีคือหมุนเงินทันได้ซื้อของถูกใจชอบใช้ต่างๆถือว่าคุ้มค่าในสิ่งที่ใช้ แล้วก็ซื้อของที่ถูกใจให้พอซื้อของให้คนที่รักครับช่วงนี้ใช้จ่ายกับการ entertain ความสุขส่วนตัว บางคนเดินทางหรือมีนัดหมายอะไรก็ตามครับก็โอเค happy มีความสุขดี เจอของถูกใจให้กับตัวเองและให้กับคนที่รักไม่พอบางทีนะ ของบางอย่างที่ไม่อยากใช้ไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายเช่นข้าวของบางอย่างมันเสียมันพังนะครับหรือกำลังจะต้องซ่อมนะฮะ ความรักคนที่โสดช่วงนี้ต้องระวังคนที่มีคู่แฟนแล้วเข้ามาส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วครับช่วงนี้ มุมดาวเด่นนะครับความรักเด่นพึ่งพาอาศัย พอจะให้ช่วยมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันเป็นพิเศษ มีโอกาสไปไหนมาไหนหรือว่าวันให้ช่วยเรื่องสำคัญเป็นพิเศษแต่ต้องระวังหงุดหงิด ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะฮะหรืออารมณ์เสียขัดแย้งด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องต้องระวังนะครับ สุขภาพร่างกายครับ มวลท้อง วิงเวียนศีรษะแล้วก็ระวังกรดไหลย้อนท่านที่ อยู่ในวัยสวนะฮะอันนี้ผมเตือนว่าระวัง โควิด เป็นหวัดเป็นไข้ระบบทางเดินหายใจมีปัญหา ก็ระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ข้อสำคัญข้อนี้นะคือเรื่องของใครที่ช่วงนี้ ตั้งใจจะไปไหนฮะเผื่อเวลาแล้วก็เผื่ออารมณ์ในบางทีเจอคนเลื่อนนัดผิดนัดนะ เนี่ยช่วงนี้เขาเจอเรื่องการเดินทางมีความขลุกขลักเล็กน้อยนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีมงคลใบหน้าสว่างสดใสนะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ระวังเขาป่วยเขาไม่สบายนะ หรือว่ามีเรื่องร้อนใจไม่สบายใจพยายามช่วงนี้พยายาม ดูแลหรือก็คอย ช่วยเหลือนะครับเป็นพิเศษนะครับหรือคอยจับตาดูเป็นพิเศษนะฮะเผื่อบางอย่างช่วยเหลือได้นะครับ กิจกรรมบทสรุปครับช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานเชิงรุกดี การแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ วาจาดีใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจ เคลียร์ได้แต่ให้เน้นว่าต้องเร็วนะครับวันนี้นะต้องทำให้เร็ว แล้วก็ เผื่อเวลาการเดินทาง แล้วก็มีเรื่องร้อนใจเล็กๆเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายโอ้วันนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะค่าใช้จ่ายฉับพลันค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามามี ฉะนั้นระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับแต่ยังหมุนทันนะฮะ จบครับขอบคุณที่ตามนะฮะท่านที่ฟัง เวลาใดก็ตามขอให้มีความสุขสิ่งดีเกิดขึ้นแก่ทุกท่านและครอบครัวครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ